สาม
สวัสดีค่ะ นักเรียนเป็นยังไงบ้างจ๊ะ วันนี้มาเจอคุณครูปุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้วนะคะ ที่คลิปที่ผ่านมาเป็นเรื่องชนิดของเศษส่วนนะคะ ชนิดของเศษส่วนมีเศษส่วนที่มีตัวเศษน้อยกว่าตัวส่วน เราเรียกว่าเศษส่วนแท้ เศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากับส่วน หรือเศษมากกว่าส่วน เราเรียกว่าเศษเกิน เขียนด้วยจำนวนนับกับเศษส่วนแท้ เราเรียกว่าจำนวนคละที่เราเรียนมาแล้วนะคะ วันนี้มาเจอเรื่องใหม่อีกแล้วค่ะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปพร้อมๆกันเลยจ้า เรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ นักเรียน เรื่องอะไรนั้นติดตามเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับครูนิดนะคะ ในบทที่หก เรื่องเศษส่วนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การเปรียบเทียบเศษส่วนกันค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ นักเรียนดูที่ดินนี้นะคะ ที่ดินนี้เป็นที่ดินของลุงพูน ลุงพูนแบ่งที่ดินเป็นสี่ส่วน ส่วนแรกนะคะ แบ่งที่ดินสำหรับปลูกข้าวเศษสามส่วนสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนที่สองปลูกพืชสวน พืชไร่ และไม้ยืนต้น เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยของพื้นที่ค่ะ ส่วนที่สามขุดบ่อเลี้ยงปลา เศษสิบห้าส่วนห้าสิบของพื้นที่ และส่วนที่สี่สร้างที่อยู่อาศัย และปลูกผักสวนครัว เศษสิบส่วนหนึ่งร้อยของพื้นที่ค่ะ ลุงพูนแบ่งพื้นที่ทำสวน ปลูกพืชไร่ และไม้ยืนต้น มากกว่าหรือน้อยกว่า แบ่งพื้นที่สร้างที่อยู่อาศัย และปลูกผักสวนครัวคะ ลุงพูนแบ่งพื้นที่ทำสวน ปลูกพืชไร่และไม้ยืนต้น เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยของพื้นที่ และแบ่งพื้นที่สร้างที่อยู่อาศัย และปลูกผักสวนครัว เศษสิบส่วนหนึ่งร้อยของพื้นที่ เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยและเศษสิบส่วนหนึ่งร้อยมีตัวส่วนเท่ากัน จึงเปรียบเทียบตัวเศษค่ะ ซึ่งสามสิบมากกว่าสิบ แบ่งพื้นที่ทำสวนมากกว่าพื้นที่สร้างบ้านนั่นเองค่ะ เพราะเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยมากกว่าเศษสิบส่วนหนึ่งร้อยค่ะ แล้วลุงพูนแบ่งพื้นที่ทำสวนปลูกพืชไร่และไม้ยืนต้น มากกว่าหรือน้อยกว่าแบ่งพื้นที่ปลูกข้าวคะ พื้นที่ทำสวนปลูกพืชไร่และไม้ยืนต้น เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยของพื้นที่ และแบ่งพื้นที่ปลูกข้าวนะคะ เศษสามส่วนสิบของพื้นที่ เศษสามส่วนสิบเท่ากับนำสิบคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อย ดังนั้นนะคะ แบ่งพื้นที่ทำสวนเท่ากับพื้นที่ปลูกข้าวนั่นเองค่ะ เพราะเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับเศษสามส่วนสิบ ต่อไปนะคะ แบ่งพื้นที่ทำสวนปลูกพืชไร่และไม้ยืนต้น มากกว่าหรือน้อยกว่า แบ่งพื้นที่ขุดบ่อเลี้ยงปลา พื้นที่ทำสวนปลูกพืชไร่และไม้ยืนต้น เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยของพื้นที่นะคะ และขุดบ่อเลี้ยงปลา เศษสิบห้าส่วนห้าสิบของพื้นที่ค่ะ จะเปรียบเทียบเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยกับเศษสิบห้าส่วนห้าสิบได้อย่างไรคะ เศษส่วนทั้งสองจำนวนนี้มีตัวส่วนเท่ากันหรือไม่คะ ถ้าต้องการทำเศษส่วนทั้งสองจำนวนนี้ให้มีตัวส่วนเท่ากัน จะทำได้อย่างไร เศษส่วนทั้งสองจำนวนนี้มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ถ้านำสองไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนของเศษสิบห้าส่วนห้าสิบ เศษสิบห้าส่วนห้าสิบ นำสองไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้เท่ากับเศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อย จะได้เศษสามสิบส่วนหนึ่งร้อยเท่ากับเศษสิบห้าส่วนห้าสิบค่ะ ดังนั้นแบ่งพื้นที่ทำสวนเท่ากับแบ่งพื้นที่ขุดบ่อเลี้ยงปลาค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าต้องการเปรียบเทียบเศษห้าส่วนสิบสองกับเศษสองส่วนสามจะต้องทำอย่างไรคะ น้องออมสินค่ะ เขียนรูปแสดงเศษส่วนทั้งสองจำนวน แล้วเปรียบเทียบจากรูปนะคะ เศษห้าส่วนสิบสองเขียนรูปแสดงเศษส่วนได้ดังนี้ค่ะ และเศษสองส่วนสามนะคะ เขียนรูปแสดงเศษส่วนได้ดังนี้ค่ะ จากรูปนะคะจะเห็นว่า เศษห้าส่วนสิบสองน้อยกว่าเศษสองส่วนสามค่ะ น้องขุนนะคะ น้องขุนเปรียบเทียบอย่างไรคะ เศษสองส่วนสามถ้าแบ่งแต่ละส่วนออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน จะได้ดังนี้ค่ะ เศษสองส่วนสามจะเท่ากับเศษแปดส่วนสิบสองค่ะ จากรูปจะได้เศษห้าส่วนสิบสองน้อยกว่าเศษแปดส่วนสิบสองหรือเศษห้าส่วนสิบสองน้อยกว่าเศษสองส่วนสามนั่นเองค่ะ น้องใบบัวล่ะคะ น้องใบบัวใช้วิธีใดคะ นำสี่ไปคูณเศษสองส่วนสามทั้งตัวเศษและตัวส่วน เพื่อให้เศษส่วนทั้งสองจำนวนมีตัวส่วนเท่ากัน จะได้เศษสองส่วนสามเท่ากับ นำสี่ไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ ได้เท่ากับเศษแปดส่วนสิบสองค่ะ แล้วเปรียบเทียบตัวเศษของเศษส่วนทั้งสองจำนวนนะคะ ได้ว่าห้าน้อยกว่าแปด ดังนั้นเศษห้าส่วนสิบสองน้อยกว่าเศษแปดส่วนสิบสอง หรือเศษห้าส่วนสิบสองน้อยกว่าเศษสองส่วนสามค่ะ แล้วถ้าเราต้องการเปรียบเทียบเศษหกส่วนสี่กับเศษยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบนะคะ จะต้องทำอย่างไร น้องแก้วตาค่ะ น้องแก้วตาใช้วิธีใดคะ น้องแก้วตานำห้าไปคูณเศษหกส่วนสี่ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ เพื่อให้เศษส่วนทั้งสองจำนวนมีตัวส่วนเท่ากัน จะได้เศษหกส่วนสี่เท่ากับ นำห้าไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ได้เท่ากับเศษสามสิบส่วนยี่สิบค่ะ แล้วเปรียบเทียบตัวเศษของเศษส่วนทั้งสองจำนวนนะคะ จะได้สามสิบมากกว่ายี่สิบสี่ ดังนั้นเศษสามสิบส่วนยี่สิบมากกว่าเศษยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบ หรือเศษหกส่วนสี่มากกว่าเศษยี่สิบสี่ส่วนยี่สิบค่ะ แล้วถ้าต้องการเปรียบเทียบเศษสี่ส่วนสามกับเศษเก้าส่วนสิบนะคะ จะต้องทำอย่างไร น้องต้นกล้าค่ะ น้องต้นกล้าทำอย่างไรคะ ข้อนี้นะคะ จะได้ว่าเศษสี่ส่วนสามมากกว่าเศษเก้าส่วนสิบค่ะ เพราะเศษสี่ส่วนสามเป็นเศษเกินค่ะ ส่วนเศษเก้าส่วนสิบนั้นเป็นเศษส่วนแท้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบเศษส่วนต่อไปนี้นะคะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม ให้นักเรียนกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรม และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จ ให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อ เพื่อเรียนต่อค่ะ นักเรียนเปรียบเทียบเศษส่วนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ งั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งทำอย่างไรดีคะ ทำเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะ ให้มีตัวส่วนเป็นยี่สิบ โดยการนำสองไปคูณกับตัวเศษและตัวส่วนค่ะ จะได้เท่ากับเศษสิบสี่ส่วนยี่สิบ แล้วเปรียบเทียบตัวเศษนะคะ จะได้เศษเก้าส่วนยี่สิบน้อยกว่าเศษสิบสี่ส่วนยี่สิบ หรือเศษเก้าส่วนยี่สิบ น้อยกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบนั่นเองค่ะ ตอบนะคะ เศษเก้าส่วนยี่สิบ น้อยกว่าเศษเจ็ดส่วนสิบค่ะ ข้อสองนะคะ ทำเศษยี่สิบสี่ส่วนสิบห้าให้มีตัวส่วนเป็นสามสิบค่ะ โดยการนำสองไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ แล้วเปรียบเทียบตัวเศษค่ะ จะได้เศษสี่สิบแปดส่วนสามสิบ มากกว่าเศษสามสิบหกส่วนสามสิบ หรือเศษยี่สิบสี่ส่วนสิบห้ามากกว่าเศษสามสิบหกส่วนสามสิบนั่นเองค่ะ ดังนั้นตอบนะคะ เศษยี่สิบสี่ส่วนสิบห้า มากกว่าเศษสามสิบหกส่วนสามสิบค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสามและข้อสี่ค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนทำกิจกรรม อย่าลืมกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมก่อนนะคะ คะ และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จให้นักเรียนกดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อค่ะ นักเรียนเปรียบเทียบเศษส่วนกันเรียบร้อยแล้วนะคะงั้นเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อสาม ทำเศษสิบส่วนสิบเอ็ดให้มีตัวส่วนเป็นแปดสิบแปดค่ะ โดยนำแปดไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษแปดสิบส่วนแปดสิบแปด แล้วเปรียบเทียบตัวเศษนะคะ จะได้เศษแปดสิบส่วนแปดสิบแปด มากกว่าเศษเจ็ดสิบแปดส่วนแปดสิบแปด หรือเศษสิบส่วนสิบเอ็ด มากกว่าเศษเจ็ดสิบแปดส่วนแปดสิบแปดนั่นเองค่ะ ตอบนะคะเศษสิบส่วนสิบเอ็ดมากกว่าเศษเจ็ดสิบแปดส่วนแปดสิบแปดค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ทำเศษห้าส่วนหกให้มีตัวส่วนเป็นสามสิบหกค่ะ โดยการนำหกไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจะได้เท่ากับเศษสามสิบส่วนสามสิบหก แล้วเปรียบเทียบตัวเศษนะคะจะได้ เศษยี่สิบเก้าส่วนสามสิบหก น้อยกว่าเศษสามสิบส่วนสามสิบหก หรือเศษยี่สิบเก้าส่วนสามสิบหก น้อยกว่าเศษห้าส่วนหกค่ะ ตอบนะคะเศษยี่สิบเก้าส่วนสามสิบหก น้อยกว่าเศษห้าส่วนหกค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดเป็นการบ้านค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนดูการเปรียบเทียบเศษส่วนแล้ว ซึ่งตอนอยู่ป สาม นักเรียนก็ได้เรียนมาแล้วนะคะ ในเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วน ซึ่งตอนป สาม เราเปรียบเทียบกันก็คือเศษส่วนที่มีตัวส่วนเหมือนกัน นักเรียนก็ไปดูเศษ เศษน้อยมีค่าน้อยเศษมากมีค่า
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน มาพบกับครูนิดนะคะในบทที่หก
มากใช่ไหมคะ
เรื่องเศษส่วนค่ะ เราจะมาเรียน เปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละกันค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วนักเรียนสามารถเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ
น้องแป้งมาดูสิ
แก้วตากระโดดไกลได้ระยะทางเศษแปดส่วนสิบเมตร
หนูจะหยุดแล้วมันก็ไปทั่วเลย
ต้นกล้ากระโดดไกลได้ระยะทาง
หยุดหรือยัง
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าเมตร
อืมแต่แล้วมันก็มันไม่ขึ้นมาอีกอ่ะ
นักเรียนคิดว่าใครกระโดดได้ไกลกว่า
Stop stop ยัง stop เนาะ
อืม